สิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะนิพุติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ค่ะนี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะว่าคุณพี่ได้ตัวเลขมายังไงนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะได้ข่าวว่าโชคดีใช่ไหมคะพี่
ครับ
อ๋อแล้วคุณพี่ได้เลขมายังไงบ้างคะพอจะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็มาได้ที่เรือนี่แหละครับ
ได้เลขจากเจ้าแม่เรือล่มใช่ไหมคะอ๋อ
ครับผม
เมื่อวันก่อนที่ว่าคุณพี่เดินทางมาจากกรุงเทพใช่ไหมคะอ๋อพอมาถึงเสร็จก็มาขอเจ้าพ่อเจ้าแม่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ครับ อืม
แล้วก็มองเห็นตัวเลข จากเรือใช่ไหม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ใช่
โอ้โหเสียดายเนาะพี่เนาะ
อา ก็เลยซื้อเลย
ก็เลยได้ห้าเจ็ดสองใบเนาะพี่เนาะ
ครับ ก็เลยเอาแค่ สอง ตัว
อ๋อเอาสองตัวเนาะเพราะว่าเห็นสามตัวสามห้าเจ็ดแต่ว่าตัวเลขก็เข้าสองตัวเนาะ
ครับ ครับ ครับเข้า สอง ตัว
อ๋อโชคดีมากๆนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะคุณพี่ เพิ่งกลับมาเนาะ
ครับผม
ทำทำงานอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่กรุงเทพครับ
กรุงเทพเนาะส่วนมากก็ได้โชคจาก
มามาทำบุญค่ะ
อ๋อมามาทำบุญวันศาสตร์เนาะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็จะกลับมาทำบุญทุกปีเนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะส่วนมากก็ได้โชคจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มใช่ไหมคะ
อาใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อได้บ่อยเนาะพี่เนาะอ๋อ
ๆได้บ่อย
โชคดีบ่อยนะคะท่านผู้ชมจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะก็
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาทำบุญวันศาสตร์นะคะแล้วก็ได้รับโชคเต็มๆสองใบนะคะท่านผู้ชมคะก็ดวงดีมากๆนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะเดี๋ยวแอดจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ถูกห้าเจ็ดสองใบนะคะ งวดนี้เห็นหรือยังคะพี่ต่องวดได้หรือยังคะ
ยังครับยัง
อ๋อยังไม่ได้ขอเนาะ
ครับ ยังไม่ได้ขอครับ
อ๋อค่ะค่ะงวดนี้แอดก็ขอให้คุณพี่โชคดีอีกนะคะพี่คะโชคดีค่ะขอบคุณคั่ะ
คร บสวัสดีครับ
จ้า นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากคุณพี่ผู้โชคดีนะคะ เห็นได้ยังคะพี่
ยังครับยังยังไม่ได้ถูเลยครับ
อ๋อจ้ะ แล้วจากเรือลำที่หนึ่งเห็นขอแล้วเมื่อกี้อะได้ตัวไหนคะ
อ๋อ ได้ห้าสอง
งวดนี้ได้ห้าสอง
ครับ
อ๋อจากเรือลำที่หนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อแต่ว่าลำที่สองยังไม่ได้ขอเนาะพี่เนาะ
ครับยังไม่ได้ขอ
อ๋อค่ะ จุดไหนเนาะคุณพี่พาแอดไปดูหน่อยค่ะว่าเห็นจุดไหนคะ
อ๋อ
ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ
เดี๋ยวเราตามคุณพี่ไปนะคะท่านผู้ชม
เออลองดู
แล้วก็ลองส่องดูเองด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะ ที่คุณน้า ได้ให้งวดนี้นะคะ ก็ขอย้ำนะคะท่านผู้ชมว่าโชคดวงของคนเราไม่เท่ากันนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมทางบ้านนะคะก็ต้องส่องดูเองพิจารณาดูเองนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่คอยติดตามนะคะคอยให้กำลังใจกับแอดมินเสมอมานะคะแอดมินก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
จุดนี้เห็นไหมคะพี่
ไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นเนาะจุดนี้ไม่เห็นเนาะ
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้ห้าสองเห็นจุดไหนคะ
อ๋อจุดเดิมนะ
อ๋อจุดเดิม จุดไหนเนาะจุดเดิม
อ๋อ
อ๋อ
นี่ฮะ
ตรงนั้นเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ
เออเลขห้า
อ๋อ
นี่สอง
อ๋ออุ้ยใช่ใช่คุณพี่ใช่แอดเห็นแล้วค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็มาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีระล่มนะคะแล้วก็ วันนี้มองเห็นเป็นห้าสองนะคะ เห็นสองตัวเนาะพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ส่งไปกับคุณพี่กันนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็ได้โชคจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีระล่ม มาเรื่อยนะคะท่านผู้ชม ถูกมากี่งวดแล้วคะพี่ จากเรือล่มค่ะ
อ๋อนับไม่ถ้วนครับ
โอ้นับไม่ถ้วนมา
อ่ามาทีไรก็ถูกทุกงวดแหละฮะ
มาเรื่อยใช่ไหมคะอ๋อ มาทีไรก็ถูกทุกงวดเนาะพี่เนาะ
ครับ
พองวดนี้มาทำบุญก็ถูกอีกเนาะพี่เนาะ
ครับ
จ้ะ แสดงว่าเจ้าแม่ยังคงความเฮี้ยนไม่เลิกให้โชคอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทุกคนนะคะท่านผู้ชม ก็ขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะเพราะว่าคุณพี่ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญมากๆนะคะแล้วก็ เลยได้โชคมาเกือบทุกงวดนะคะ งวดนี้ก็มองเห็นเป็นห้าสองนะคะเลขต่องวดของคุณพี่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับคุณพี่กันนะคะว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ เห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ห้าสองชัดมากๆนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีไปกับคุณพี่นะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะแอดก็มองเห็นตัวเลขสะดุดตาจากจุดนี้นะคะท่านผู้ชม ก็เห็นชัดมากๆนะคะในสายตาของแอดนะคะ นี่นะคะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านส่องไปกับแอดนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวไหนนะคะ แต่ว่าในสายตาของแอดก็ ตรงนี้ก็เป็นเลขเก้านะคะชัดมากๆค่ะท่านผู้ชม ข้างหลังก็เป็นเลขห้านะคะ ในสายตาของแอดก็มองเห็นเป็นเก้าห้าห้าเก้านะคะ ก็เลขต่องวดของแอดก็ห้าเก้าเก้าห้านะคะ ก็จะชนกันกับเลขกิ่งไม้หล่นมาให้โชคนะคะท่านผู้ชม เมื่อเช้าแอดก็ส่องดูแล้วก็เห็นเก้าห้าเหมือนกันนะคะ งวดนี้แอดคิดว่าเก้าห้าน่าจะมานะคะท่านผู้ชม เพราะว่าขอตรงไหนก็มองเห็นแต่เก้าห้าห้าเก้านะคะ นี่นะคะก็ชัดมากๆนะคะเลขเก้าก็ชัดนะคะ ตรงนี้ก็เก้านะคะข้างหลังเป็นเลขห้านะคะแต่ว่า เลขห้าจะไม่ค่อยชัดเหมือนเลขเก้านะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะโชคดีนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ